หน้า ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือ Access หนึ่ง นะครับ ก็คือหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นั่นเองทั่วประเทศนะครับ หน้าตาหนังสือนี่ เล่มสีชมพูอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดตามนะครับกับผมได้นะครับในช่อง YouTube นะครับ ช่องนี้นะครับที่กำลังดูอยู่คือช่อง krunan channel หรือที่ใน Facebook Fanpage นะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี หรือตอนนี้นะครับเพิ่มช่องทางขึ้นมาคือใน TikTok นะครับ ก็คือ แอท krunan channel นั่นเองนะครับ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ถึงหน่วยที่ ห้า อี แล้วนะครับ หน่วยที่ ห้า อี ชื่อหัวเรื่องว่า what is the matter What is the matter นะครับ แปลว่าถ้าแปลตามตัวนะครับ what แปลว่าอะไร is แปลว่าเป็นอยู่คือ the matter แปลว่าเนื้อหาสาระใจความนะครับ แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์ก็เลยแปลว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีอะไรหรือนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูขอ ทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับนะว่า เผื่อว่าตอนเย็นๆมีใครเข้ามาชม การสตรีมสดบ้างนะครับนะก็สามารถเขียนทักทาย คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับนะจะได้พูดคุยกัน นะครับผม วันนี้ไม่รู้แมงอะไรนะครับนะต้องขออภัยด้วยบินว่อนไปหมดเลย โอเคครับก็มีภาพขึ้นมานะครับนะว่า เดี๋ยวนะครับนะอ๋อโอเคคุณครู ขอเขียนทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับนะ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีรอบสองนะครับนะวันนี้รอบเย็นรอบเช้านี้ตั้งแต่ตีห้ากว่าๆนะครับนะคุณครูลุกขึ้นมาไลฟ์สดวันนี้นะครับว่างช่วงไหนก็ทำช่วงนั้นนะครับนะ เพราะสามารถให้ความรู้กับเด็กๆได้โอเคครับเข้าในเรื่องกันเลยนะครับในหน้านี้ก็คือมีภาพของสัตว์ต่างๆนั่นก็คือภาพของกระต่าย แล้วสัตว์ต่างๆนี้ไม่ได้มีอาการปกตินะครับเพราะชื่อหัวเรื่องมันบอกว่า what's the matter นะครับก็คือมีอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับกระต่ายเกิดอะไรขึ้นครับนักเรียนดูภาพไปด้วย กระต่ายก็คือ เจ็บที่ใบหูนะครับนะ cat แมวนะครับเจ็บที่สองเท้าเลย parrot นกแก้วนะครับก็เจ็บที่ปีกนะครับ hamster นะครับหนู hamster ก็เจ็บที่ที่ฟันนะครับนะนี่นี่ภาพนี้นะครับนะ ส่วนสุนัขนะครับก็มีหมัดนะครับเต็มตัวเลยนะครับนะ นี่คือลักษณะที่เกิดอะไรขึ้นกับสัตว์เหล่านี้นะครับผม ก็มาดูนะครับ A visit to the vet vet นะครับศัพท์ตัวเดียวสั้นๆนะครับ ก็คือสัตวแพทย์นะครับ visit แปลว่าไปเยี่ยมไปชม ไปหานะครับ A visit to the vet ก็คือไปหาสัตวแพทย์ก็คือนำสัตว์ไปหาสัตวแพทย์ไปพบสัตวแพทย์นั่นเองนะครับคำสั่งข้อหนึ่งเลยเขาบอกว่าให้ match the sentences to the animals match แปลว่าจับคู่ sentences แปลว่าประโยคหลาย ๆ ประโยค to แปลว่าต่อ the animals แปลว่าสัตว์หลายชนิด Rex อ่าตรงนี้ย่อมาจาก has นะครับ S A S has เขียนกับเมาส์นี่ไม่ค่อยสวยนะครับ Rex has got fists นะครับ fists แปลว่าหมัดนะครับ สุนัขอ๋อไม่ใช่สุนัขโทษทีครับเขาเฉลยมาแล้วตัวทีนะ นี่คือตัวอย่าง Rex เป็นชื่อสุนัขนะครับ Rex มีหมัดเต็มหัวเลยเต็มตัวเลยนะครับ ตอบก็คือ Rex ก็คือสัตว์ชนิดนี้นะครับ ก็คือสุนัขนั่นเอง ทอมนะครับมี broken อ่าคำว่ามี broken wing โทษทีนะครับนะเราอย่าแปลว่ามีนะครับ หมายความว่าแปลว่าทอมปีกหักบางนั้นเถอะนะครับนะไม่ต้องแปลว่ามีนะครับทอมปีกหักวันทอมในที่นี้ไม่ใช่ชื่อคนแล้วนะครับทอมเป็นนกแก้วนะครับ เพราะเราต้องดูตามภาพนะ ปีกหักนี่มีอยู่ชนิดเดียวนะครับ สัตว์ที่ปีกหักก็คือ parrot นั่นเองนกแก้ว Max got toothache นะครับ ปวดฟัน แม็กปวดฟัน แม็กก็ไม่ได้เป็นชื่อคนอีกนะครับ เพราะงั้นปวดฟันก็คือนี่เลยนะครับนะที่ใช้ผ้าพันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหนูแฮมสเตอร์นั่นเองนะครับ ตอบหนูแฮมสเตอร์ Stripe has got two broken legs two broken legs นะครับ broken wing ก็คือปีกข้างเดียวนะครับอ่ะนี่ปีกข้างเดียว แต่ถ้า two broken legs เท้าทั้งสองข้างเลยนะครับนะนี่เจ็บเท้าทั้งสองข้างเลยก็คือตอบอะไรครับ ตอบแมวครับนะแมว ข้อที่ห้าครับ Mittens นี่คือชื่อนะครับ Stripe คือชื่อของแมว Max คือชื่อของหนูแฮมสเตอร์นะครับ Mitten คือชื่อของกระต่ายนะครับนะ กระต่ายเป็นอะไรครับ ear อ่า ache นะครับ ก็คือปวดอะไรครับ ปวดหูนั่นเอง กระต่ายปวดหูนะครับ นี่เลยนะครับ กระต่าย นี่หูข้างหนึ่งนะครับนะกำลังพันผ้าอยู่ โอเคตามนี้นะครับ นี่คือต้องพาไปหา vet ไปหาใครครับ vet หาสัตวแพทย์นะครับ อย่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับนะ <laughs> ต้องไปหาสัตวแพทย์นะครับ โอเค ไปข้อที่สองต่อครับผม Listen ให้ฟัง and repeat แปลว่าให้อ่านตาม Say ให้พูดให้บอกให้กล่าว these sentences ประโยคเหล่านี้ sentences แปลว่าประโยคหลาย ๆ ประโยค These แปลว่าเหล่านี้ in your language ในภาษาของคุณ นี่คือคำแปลนะครับ What's the matter หรือว่า what is the matter นะครับ เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ เสริมนิดหนึ่งหรือมี หรือเกิดอะไรขึ้น นะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ข้อสอง What's wrong with him? What แปลว่าอะไรนะครับเอ่อ what แปลว่าอะไร is นะครับ เป็น verb to verb to be ทำหน้าที่ตามหน้าที่เป็น linking verb ไม่ต้องแปลนะครับ wrong เป็นคำ adjective แปลว่าผิด เกิดอะไรผิดขึ้นกับเขานะครับ หรือว่ากับสัตว์ที่เป็นตัวผู้นะกับกับมัน นะกับเขาหรือกับมัน Really แปลว่าจริงหรือจริงหรือ How do you know? How แปลว่าอย่างไร you แปลว่าคุณ know แปลว่ารู้ do เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ How old is he? เขาหรือว่ามันแทนสัตว์ก็ได้นะครับ How old ก็แปลว่าอายุนะครับ อายุเท่าไหร่ is นะครับ เป็น linking verb นะ ไม่ต้องไปแปล นะครับ Let's ก็คือ let us นะครับ พวกเรา have a look นะครับ เป็นสำนวนนะครับ have a look ก็คือไปดูนะครับนะ อย่าแปลว่ามีการดูก็คือไปดู พวกเราไปดู at นะครับ look at เป็น phrasal verb นะครับนะใช้ด้วยกัน ไปดูมันนะครับ หรือดูเขาในที่นี้คือเป็นเป็นสัตว์พูดถึงสัตว์นะครับนะ ก็ใช้คำว่า him ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไปดูเขากันเถอะหรือไปดูมันกันเถอะนะครับ นี่คือคำแปล นะจำสำนวนเหล่านี้ไว้ได้นะครับ นักเรียนนะไว้ได้นะครับ What's the matter? เกิดอะไรขึ้น What's wrong with him? อ่าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเขานะครับ Really? How do you know? จริงหรือคุณรู้ได้อย่างไร How old is he? มันอายุเท่าไหร่ Let's have a look at him. เราไปดูมันกันเถอะ ก็คือไปดูเพื่อรักษาให้มันนะครับ อ่ะมาดูบทสนทนา ระหว่างสัตวแพทย์กับจอห์นนะครับ สัตวแพทย์บอกว่า Hi John, what's matter? สวัสดีจอห์นเกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นหรือจอห์นว่า It is Tom นี่คือทอมนะครับทอมนี่คือชื่ออะไรครับ ชื่อนกแก้วนะครับนะ My parrot มันเป็นนกแก้วของฉัน สัตวแพทย์ก็เลยโอ้ what's wrong with him? โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมันนะครับ จอห์นบอก I think he's got a broken wing. I ฉัน think คิดว่า he ในที่นี้คือแทนนกแก้วนะครับ นกแก้ว he นี่ต้องเป็นนกแก้วตัวผู้หรือตัวเมียครับนักเรียน นกแก้วตัวผู้นะครับ He has got นะครับนะไม่ใช่ is got นะ เพราะว่า got เนี่ยเป็น verb ช่องสามนะครับ verb ช่องสามเพราะฉะนั้น has got he has got a broken wing ก็คือปีกหักนั่นเอง สัตวแพทย์ก็เลยถามว่า really จริงหรือ how how do you know เมื่อกี้แปลมาแล้วแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณรู้ได้อย่างไร จอห์นก็บอกว่า he can't fly he นี่คืออะไรครับ คือนกแก้วนะ can't fly ไม่สามารถบินก็คือบินไม่ได้นั่นเอง สัตวแพทย์เลยถามว่า how old is he he นี่ก็คือนกแก้วอีกเหมือนเดิม แล้วนกแก้วอายุเท่าไหร่แล้ว He's about four years old. About แปลว่าประมาณนะครับนะนักเรียนไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับนะ แปลว่าประมาณ มันอายุประมาณ สี่ ปี Let's have a look at him. เมื่อกี้เรียนมาแล้วนะครับ สำนวนนี้คือ งั้นพวกเราไปดูมันกันเถอะก็คือไปดูนกแก้วเพื่อที่จะได้ทำการรักษานั่นเอง จอห์นก็เลยว่าโอเค ไปกันเลย นี่คือสำนวนการสนทนานะครับของสัตวแพทย์กับจอห์นนะครับ ไปต่อข้อที่ สาม เลยครับผม Listen ให้ฟัง and read ให้อ่าน the dialogue บทสนทนา and answer the question ก็คือบทสนทนาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ อ่านมาแล้วแปลมาแล้วเรามาตอบคำถามกันนะครับ ข้อหนึ่งก็ถามว่า what pet has John got? Has got นะครับเป็น present perfect tense นะครับ แปลว่ามีนะครับนะ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง what pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอะไร หรือว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงอะไรที่จอห์นมีนะครับนะนี่คือคำแปลสัตว์เลี้ยง จอห์นมีสัตว์เลี้ยง จอห์นมีสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน ตอบว่า he has got a parrot เขามีนกแก้วหนึ่งตัวเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่คือคำตอบ ข้อที่สอง What problem has his pet got? นะครับ What problem What problem ก็ปัญหาอะไร His pet ก็คือสัตว์เลี้ยงของเขา has got มีปัญหาเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของเขา ก็ตอบว่า his pet had got a broken wing นะครับ สัตว์เลี้ยงของเขานั้นปีกหักนะครับ How old is he? มันอายุเท่าไหร่ต้องมันนะครับ อย่าแปลไปว่าอย่าแปลไปว่าเขาผู้ชายนะครับ เพราะ he นี่แทนค่านกแก้วนะครับ He is four years old มันอายุสี่ปี หรือ he is about นะครับ มันประมาณใส่ about เข้าไปก็ได้นะครับ โอเค คุณครูไปเร็วเลยนะ ข้อที่สี่ portfolio ก็คือให้นักเรียนหาข้อมูลนะครับ มาถามตอบนะครับ Your pet is ill เขาบอกว่านักเรียนมีสัตว์เลี้ยงอยู่ชนิดหนึ่งแล้วสัตว์เลี้ยงนั้น ill นะครับ แปลว่าป่วย You take it to the vet. You คุณ take it ก็คือนำมัน to ไปสู่ the vet เติม s อย่างนี้ก็คือ the vet shop นั่นเอง หรือว่า the vet clinic ก็คือไปหาสัตวแพทย์ที่คลินิกสัตวแพทย์นั่นเองนะลูกนะ Act out แปลว่าให้แสดงบทสนทนานะครับ Act out the dialogue บทสนทนา ให้เขียนบทสนทนาขึ้นมานะครับแต่ว่า act out Use โดยการใช้ the sentences ประโยคจากตัวอย่างที่ หนึ่ง และตัวอย่างที่ สอง ที่ได้แปลมาข้างบนนะครับ แล้วก็ record แปลบันทึก yourself ก็คือบันทึกบทสนทนาของนักเรียนเอาไว้ นี่คือคำแปลนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างบทสนทนาเหมือนเดิมนะครับนะเปลี่ยนแต่เหตุการณ์นิดนึงก็คือ A กับ B นะครับ A อ่าเป็นสัตวแพทย์นะครับนะ B นักเรียน B ก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตวแพทย์ก็เลยถามว่า Hi Mary, what's matter? สวัสดี Mary เกิดอะไรขึ้นเหรอนักเรียนคนที่แสดงเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงก็บอกว่า It is Max มันคือแม็กนะครับ เป็นชื่อสุนัขของฉัน What's wrong with him? เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับมันหรือ I think he's got he's got an earache มันเจ็บหูนะครับนะ earache สัตวแพทย์เลยถามว่า Really? How do you know? จริงหรือคุณรู้ได้อย่างไรนะครับนะ สุนัขมันเจ็บหูและเราไม่ได้เป็นสุนัขเนี่ยเรารู้ได้อย่างไร <laughs> นะครับนะ อย่าบอกว่าผมเป็นสุนัขผมรู้ดีไม่ใช่นะครับนะอย่าไปตอบอย่างนั้น ก็ตอบว่า he can't hear ก็คือมันไม่ได้ยิน มันไม่ได้ยินยังไงครับ ก็เรียกหลายครั้งเลยนะ เจ็บคอแล้วนะครับ มันยังไม่ได้ยินเลย ก็คุณหมอก็เลยถามว่า how old is he? แล้วสุนัขเนี่ยมันอายุเท่าไหร่แล้ว เราอย่าบอกนะครับว่าไม่รู้เลยนะครับว่าอายุมันเท่าไหร่ก็ตอบเดาๆไปนะครับนะว่าเลี้ยงมากี่ปีแล้วนะครับสองปี Let's have a look at him งั้นเราไปดูมันกันเถอะนะครับก็โอเค yes ว่ากันไป โอเคนะครับ นี่คือบทสนทนานักเรียนลองหัดพูดนะครับนะหัดจำคำศัพท์ให้ได้นะครับนะว่าแปลว่าอะไรเพราะคุณครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะเรียนกับครูอภินันท์เนี่ยคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ มาดูข้อที่ ห้า กันครับ pronunciation pronunciation แปลว่าการออกเสียงนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าอักษรโฟนิติกนะครับ คืออักษรการออกเสียงนะครับ คนที่เรียนมานะครับ พอเห็นลักษณะอย่างนี้ก็รู้เลยนะครับว่าเป็นเสียงสระเอนะครับ พอเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็รู้เลยว่าเป็นเสียงสระเออนะครับ เสียงสระเออนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงสระเอนี่มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงจากเจ้าของภาษาเลยดีกว่านะครับ แต่เขาบอกว่าให้อะไรอีกอีกครับ listen ให้ฟัง and repeat ให้อ่านตาม think of think of แปลว่าคิดนะครับ ให้คิด คิดเพิ่มเติม more แปลเพิ่มเติมนะครับ words คำศัพท์คิดคำศัพท์เพิ่มเติมมาอีกนะครับ with the same sounds ก็คือคำศัพท์ที่มีเสียงเดียวกันคำศัพท์ที่เสียงสระเอนะครับ เขาให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็คิดเพิ่มมาอีกสักกี่คำศัพท์ก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับสระเออก็เหมือนกันนะครับ เขาให้มาสี่คำศัพท์ เราก็ใส่เพิ่มมาอีกกี่คำศัพท์ก็ได้นะครับ นี่คือคำแปลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนฟังเสียงก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคุณครูมาให้ดูคำแปลว่าแปลว่าอะไรบ้างนะครับอ่ะหนึ่งสองสามฟังเลยครับ
Exercise five. Page fifty-four.
E. Vet. Health. End. Send. Men. Breast. Breath. Er. Curl. Girl. Burn. Hurt.
โอเคนะครับ นี่คือเสียงเจ้าของภาษานะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าสองคำศัพท์นี้นะครับ เสียงคล้ายกันมากเลยนะครับนะ ต่างกันที่ตรงไหนครับ ต่างต่างต่างกันตรงที่ breast ให้ออกเสเถอะนะครับ breast นะครับ ส่วนตัวนี้ breath breath นะครับอ่านี่สำคัญมากนะครับ หลักการออกเสียงนะครับนักเรียน ทีนี้แปลนะครับนะ vet แปลว่าสัตวแพทย์ health แปลว่าสุขภาพ end แปลว่าจบแปลว่าสิ้นสุด men แปลว่าผู้ชายหลายคน breast breast นะครับแปลว่าหน้าอก ส่วน breath แปลว่าลมหายใจหรือว่าแปลว่าการหายใจนะครับ ก็เพิ่มมาอีกนะครับ ใส่สีเพิ่มให้ leg แปลว่าขา well แปลว่าดีนะครับ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง เพิ่มมาอีก สามคำศัพท์ ส่วนสระเอนะครับ curl นะครับ แปลว่าการหดตัว การขดตัวนะครับ girl แปลว่าเด็กผู้หญิง burn แปลว่าเผาไหม้นะครับ hurt แปลว่าได้รับอันตรายได้รับบาดเจ็บนะครับ fur นะครับ เพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือ fur แปลว่าขนสัตว์ learn แปลว่าเรียนรู้ แล้วก็ world แปลว่าโลกนะครับ เพราะฉะนั้นหน้า ห้าสิบสี่ นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมไปต่อหน้า ห้าสิบห้า ต่อเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.